นะครับ คันนี้ก็เป็นป้ายแดงอีกหนึ่งคันครับ มาติดตั้งถังดูดสิ่งปฏิกูล อันนี้จะเป็นอ่า เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ป้ายแดงเครื่องก็สวยเนาะ Common Rail เอ่อ คันนี้ก็ต้องดามแชสซีด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง อย่างแหนบนี่เนาะ คงไม่ต้องเสริมแล้วมั้ง เพราะว่าหลายชั้นอยู่ นะครับ สำหรับคันนี้ก็จะมาขึ้นถังดูดสิ่งปฏิกูลถังนี้นะครับ ถังนี้ก็เกือบเสร็จแล้วก็คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ ครับมีการดาม การดามเก็บข้างใน สามแถวนะครับเหล็กดาม โปรสีก็คืบหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับคันนี้ครับ อ่าอย่างท่อปล่อยของเสียเราก็ มีสองท่อนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ครับ ได้สะดวกในการเท สิ่งปฏิกูลของน้ำของเสียอะไร นะครับ อ่าแล้วก็ด้านท้ายนี่เราปั๊มปั๊มนูนนะครับ สั่งโรงงานปั๊มนูนเดี๋ยวย้อนแสงจะไม่ค่อยชัดนิดนึง นี่ครับ เราจะปั๊มนูนด้วยครับ สั่งโรงงานปั๊มนูน อ่าเดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ ติดตาม